บ๊ายบายหน่อย
การบินไทยเป็นสายการบินปลอดบุหรี่ เราขอสงวนสิทธิ์ที่จะระงับการบริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า
ดูทีวีค่ะ
สิบแปด ปี หรือผู้ที่มีอาการมึนเมา
เจเจค่ะบ๊ายบายไปไหนคะ
และไม่อนุญาตให้ท่านนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาดื่มเองในระหว่างเที่ยวบิน
เมลเบิร์นใช่ไหมคะ
สำหรับผู้โดยสารเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายระหว่างเที่ยวบินนี้
ถ่ายกับแม่บ้าง ใครอยากถ่ายกับแม่บ้าง
อีกสักครู่เราจะตรวจความเรียบร้อยภายในห้อง
ใครอยากถ่ายกับม้าบ้าง
อยากเอาดำๆได้ไหม
โดยสาร เพื่อความปลอดภัย
โอ้ยตก
กรุณาปิด flight mode หรือปิดอุปกรณ์ดังกล่าวด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
โอ้โอ้โอ้เอามาเอามา เอาเอา
International, a member of Star Alliance, together with
ดูสิ ว้าว
มาเราขอเดินไปทะเลด้วยกัน
ถึงแล้ว แล้วมาม่าล่ะมาม่าจะได้ถ่ายหน่อย ไปแล้วนะ ข้ามถนนแล้วนะ เรากำลังจะไปเอารถกันค่ะ ว้าว เค
ว่า
อยู่ที่ไหนคะ
มาหนูได้หนูได้ยินเสียงว่าหนูได้ยินเสียง มาโดดไปถึงที่ฝั่งนู้นกันหนูหนูได้ไป
ค่ะ สวยไหมคะ หนาวเนาะ
แต่
ถ่ายควายเหรอ
ควาย ไม่น่าควายหรอกเลย
ควายง่วงด้วย
จุนพูดถึงควายแล้วหันมาทางนี้ไหมแบบ ควายไม่ใช่
เหมือนเดิมครับแม่
ยายบ๊ายบาย
หนูอยากฟังเสียงทะเล
ได้
สองทุ่มเหรอใช่ไหม
หิวกันยังครับ
ไม่หิวแต่
มันไม่เรียกชายหาดแล้ว เพราะเราอยู่ตรงตรงนี้เหรอ เนี่ยร้องเพลง
ที่พักของ Great Ocean Road อืมอันนี้เป็นห้องใหญ่ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะนอนกับลูกที่ห้องนี้ ส่วนห้องน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะ ชิบเปิดไฟตรงไหน ดึงดึงนี่ เย้ นี่เลย แต่ว่าเด็กๆมาเข้าแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมไหม
ไอติมอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ใช่ไหมฟัง อร่อยค่ะ
อน
I'm so excited.
เย็ดโอ้โหฟองฟ้าไอติมอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลย
รถอะไรอะลูก
รถ rainbow ฟังจะเอา rainbow
รสอะไรลูกป้าถาม
เก่งจริงเลยลูก
เอ๊ะทำไมเราไม่ใช้คำว่า I excite ตลอด
ลิลี่
โอ้ฟังฟังสวยมากเลย
อ่านไว้ก่อนนะ
อะไรนะลูก
ขับไป
โอเค go
ชอบทำตัวน่ารักน่ารัก
อ้าวเด็กๆลืมเอาแว่นตามาเหรอ
ถ่ายรูปเดี๋ยวได้ไหม Unstable อู้ unstable cliff อย่าไปยืนริมๆนะ เข้าใจไหม
ฮัลโหลวิดีโอค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ที่ไหนคะ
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 มาวัน
ที่ไหนคะ London Bridge ค่ะ
ลอนดอนบริดจ์ค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกไหมคะ
วัน
สนุกคนนี้พักหน้าเฉย
พอแล้ว London Bridge
จะลงไปได้
เดินได้เลยค่ะ เดินได้เลยลูกแต่ว่า
ไปที่หาดทรายได้ไหม
อะไรนะคะ
ลงไปที่หาดทรายได้ไหม
ป๊าป๊าถ่ายขึ้นมา ป๊าป๊าถ่ายขึ้นมา ขึ้นมาที่เมีย ขึ้นมาที่เมีย ขึ้นมาที่เมีย
เย้
ลูกลูกสวย
ๆมาเราเซลฟี่ทุกคนกันไหม สวยมากเลยอ่ะ
ถ่ายวิดีโอก่อนนะคะ โอเค ยิ้มหวาน โอเค
ร้านพี่นกเดียว สวยมาก มีโกงไปขึ้นไปขึ้นนี้ก่อนขึ้นนี้ก่อน มา อ่ะ อ่ะป้าไม่เคยให้ใครที่โกงเลยนะ
สวยไหม
ไหนที่
พูดเลย
คะ
พูดเลย แต่อย่าบัง
เย
ค้นละฝั่ง คนละฝั่ง จะได้เห็นลอนดอน โอเค
ยายไม่ไหวแล้วยายยายยาย
โปรโมชั่นแล้ว
อ่ะให้เขา
ที่ฟู
ทางวิ่งมาหามากกันหลัง
คุณเด คุณเดอย่าเพิ่งเอากล้องลงนะคุณเด โอ้โห
แล้วก็โยน
แล้วพามาทำไม ไปเลย มาลายเลย โอเค ถ่ายวิดีโอไว้
เฮ้ยแต่อันนี้ก็สวยอ่ะ
สวยเนี่ยค่ะ สวยมาก จับสองมือ จับสองมือ จับมือ จับที่โทรศัพท์ค่ะ จับไว้นะ
ที่
ฟังฝาลิลี่ โบกมือหน่อยลูก ลิลี่ ลิลี่ เอ๊ะโอเค เดินขึ้นมาได้
อยากอยาก โอ้มากะซิโกปูกา
คุณเด
เจ็บ
เจ๋งไหมยายยาย ที่เมืองนอกมักจะมีอย่างเงี้ยเยอะๆ นี่ขับเรือไปไหนคะ อ๋อสนุกกันไหมคะ
โว้ย
โววีโววี
มาหนูปล่อยมือ
เออเจ๋งมาก Be a pirate <laughs> นกกระยางน่ะ นี่น่ะ อืม อืมป๊าป๊าเคลิ้มมาก ไม่ได้ค่ะ
อย่าเอา ประจำตัวค่ะ
ฟังอย่ายืนฟังนะโอ้ หล่นปุกตอนถ่ายคลิป อืม เย็นอะ เอาเลย อ้า
สีฟ้าสวยเลยสวยมาก
ดึงไหวไหมคะเปิดให้ไหม
มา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 ดูนะ
อาม่าช่วยค่ะ
มามา
ล้างมือได้เลยค่ะ โอเค
แต่ว่าเราจะไม่วุ่นวายเขานะ
อ๋อ